สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในหัวข้อของการคุมกำเนิดกับหมอมรกตนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงวิธีการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพรองลงมาค่ะ ก็คือถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีอะค่ะ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือตั้งครรภ์เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีวิธีอะไรบ้างตามมาฟังวิธีแรกนะคะก็คือการกินยาคุมกำเนิดยอดฮิตของเราค่ะ ยากินคุมกำเนิดเนี่ยมีสองแบบนะคะก็คือ hormone รวมกับ hormone เดี่ยวค่ะ ที่เรารู้จักกันนะคะส่วนใหญ่จะเป็น hormone รวมนะคะก็คือในเม็ดเม็ดหนึ่งเนี่ยจะมี hormone Estrogen กับ hormone Progesterone อยู่ในเม็ดนั้นค่ะการกินยาคุมกำเนิดชนิด hormone รวมเนี่ยมีค่ะสองแบบก็คือแบบ ยี่สิบแปด เม็ดกับแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดดูดีๆนะคะว่าเราซื้อมากินแบบไหนถ้าเราซื้อมากินแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนั่นหมายความว่าให้เรากินทุกวันเลยค่ะเริ่มกินตั้งแต่วันแรกที่มีรอบประจำเดือนนะคะกินทุกวันไปจนหมดแผงแล้วก็เริ่มแผงต่อไปได้เลยค่ะแต่ถ้าเราซื้อชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดมากินนะคะให้เราเริ่มกินวันแรกที่มีรอบประจำเดือนใช่ไหมคะกินทุกวันจนหมดเม็ดสุดท้ายของแผงก็คือ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะแล้วอย่าลืมหยุด เจ็ด วันนะคะหยุดแค่ เจ็ด วันค่ะครบ เจ็ด วันเมื่อไหร่ก็ค่อยเริ่มกินแผงต่อไปนะคะรอบประจำเดือนของเราเนี่ยก็จะมาในช่วง เจ็ด วันที่เราหยุดยาแต่ไม่ต้องรอให้หมดรอบประจำเดือนนะคะเราหยุดแค่ เจ็ด วันแล้วก็เริ่มแผงต่อไปได้เลยค่ะและทราบไหมคะว่ายากินคุมกำเนิดชนิด hormone รวมอะค่ะไม่ได้มีประโยชน์แค่คุมกำเนิดได้อย่างเดียวนะคะมันยังมีประโยชน์เสริมอย่างอื่นขึ้นมาด้วยค่ะอย่างแรกค่ะช่วยทำให้รอบประจำเดือนของเราเนี่ยมาตรงรอบนะคะลดปริมาณเลือดที่ออกจากรอบประจำเดือนและลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ค่ะอย่างที่สองค่ะ hormone ในยาคุมเนี่ยบางตัวทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นนะคะลดสิวลดหน้ามันได้ค่ะอย่างที่สามลดการเกิดมะเร็งนะคะมะเร็งรังไข่มะเร็งโพรงมดลูกและมะเร็งลำไส้ค่ะส่วนข้อเสียของยาตัวนี้นะคะก็คือต้องกินทุกวันค่ะอย่าลืมกินโดยเฉพาะถ้าเราลืมในช่วงเจ็ดวันแรกของแผงเนี่ยโอกาสที่จะป้องกันการตั้งครรภ์เนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะอย่างที่สองเนี่ยข้อเสียก็คืออาจจะทำให้น้ำหนักเราขึ้นได้ค่ะหรือทำให้เราคลื่นไส้อาเจียนหรือเวียนศีรษะได้นะคะ ค่ะส่วนข้อห้ามของการกินยาคุมกำเนิดชนิด hormone รวมนะคะก็คือคนที่มีประวัติทางด้านลิ่มเลือดอุดตันค่ะเช่นเป็นโรคหัวใจโรคลิ่มเลือดอุดตันสมองนะคะหรือคนที่มีประวัติสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคพวกนี้นะคะเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันที่คุมได้ไม่ดีค่ะคนที่มีน้ำหนักขึ้นเยอะๆคนที่สูบบุหรี่นะคะคนที่อายุเกิน สามสิบห้า ปีค่ะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยค่ะถ้าจะเลือกกินยาคุม hormone รวมชนิดนี้ ส่วนผู้หญิงที่เพิ่งคลอดบุตรไปนะคะ และให้นมบุตรอยากกินยา Hormone ได้ไหม กินได้ค่ะ มันมียาคุมกำเนิดชนิด Hormone เดี่ยวค่ะ ก็คือ Hormone Progesterone อย่างเดียวนะคะ ซึ่งคุณแม่ที่ให้นมลูกสามารถกินได้ไม่กระทบกับการให้น้ำนมนะคะ แต่การกินยาคุม Hormone เดี่ยวชนิดนี้ค่ะ ต้องกินให้ตรงเวลานะคะ คุณแม่ ถ้าเกิดกินไม่ตรงเวลาเนี่ย มันจะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้สูงค่ะ ส่วนการคุมกำเนิดชนิด Hormone รวมอะค่ะ ก็ไม่ได้มีแค่การกินยาคุมกำเนิดอย่างเดียวนะคะ มันยังมีรูปแบบผลิตภัณฑ์ เช่น แผ่นแปะผิวหนัง หรือเป็นห่วงใส่เข้าไปในช่องคลอดค่ะ เช่น แผ่นแปะผิวหนังนะคะ เขาก็จะออกแบบมาให้หนึ่งแผ่นเนี่ยแปะยาวไปเลยค่ะ เจ็ด วัน ทุก เจ็ด วันแล้วก็ถอดทิ้งแล้วก็มาแปะใหม่นะคะทำอย่างนี้ค่ะสามสัปดาห์ก็คือ เจ็ด วันถอดทิ้งแปะใหม่ อีก เจ็ด วันถอดทิ้งแปะใหม่ อีก เจ็ด วันถอดทิ้งแปะใหม่จนครบ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ หลังจากนั้น เจ็ด วันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรค่ะ ปล่อยเฉยๆเลยก็เหมือนกับการกินยาคุมกำเนิดชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดค่ะ พอเรากินหมด ยี่สิบเอ็ด เม็ดใช่ไหมคะ เราก็หยุด เจ็ด วัน เราแปะแผ่นแปะทุก เจ็ด วัน สาม รอบ พอครบ ยี่สิบเอ็ด วัน เราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ หยุด เจ็ด วันเพื่อให้มีรอบประจำเดือนมาตามปกตินะคะ หลังจากที่เราปล่อยให้มีรอบประจำเดือนมาปกติหรือเราหยุด เจ็ด วันนะคะ เราก็กลับมาแปะใหม่นะคะ ทุก เจ็ด วันหรือเราก็กลับมากินยาคุมใหม่ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อดีข้อเสียและข้อห้ามของการใช้ยาคุมกำเนิดชนิด Hormone รวมหมอได้พูดไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะมาถึงยาฉีดบ้างค่ะ ยาฉีดก็เป็นยายอดฮิตนะคะ ยาฉีดคุมกำเนิดค่ะ ก็มีสองแบบนะคะ แบบที่ฉีดเดือนละเข็มนะคะ กับแบบที่ฉีดทุกสามเดือนที่สะโพกนะคะ แบบที่ฉีดเดือนละเข็มเนี่ยจะเป็นการใช้ Hormone รวมค่ะ รวม Estrogen กับ Progesterone เข้าไปในเข็มนั้นนะคะ มาฉีดทุกเดือน ก็จะเลียนแบบคล้ายๆกับการกินยาคุมกำเนิดก็ได้นะคะ ฉะนั้นข้อดีก็คือเป็นข้อดีของการใช้ Hormone รวมที่หมอได้กล่าวไปแล้วในหัวข้อของการกินยาคุมกำเนิดนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือจะต้องมาฉีดยาที่โรงพยาบาลทุกเดือนค่ะ ข้อห้ามเนี่ยก็คือเหมือนกันกับการกินยา Hormone รวมเลยค่ะ เพราะมันเป็น Hormone รวมที่ฉีดเข้าทุกๆเดือนนะคะ ส่วนยาฉีดคุมกำเนิดอีกประเภทหนึ่งก็คือฉีดทุกสามเดือนที่สะโพกนะคะ ตัวนี้จะมีแค่ Hormone Progesterone อย่างเดียวค่ะ ฉีดทุกสามเดือน ฉะนั้นถ้ามีแต่ Hormone Progesterone นะคะ ก็จะมีข้อเสียเช่นรอบประจำเดือนอาจจะมากระปิดกระปอยได้ค่ะ หรือทำให้ความอยากอาหารมากขึ้น ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้นะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่หมอไม่ได้พูดถึงไปในการคุมกำเนิดชนิด Hormone ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินยาคุมกำเนิด หรือการฉีดยาคุมกำเนิดนะคะ บางทีเขาเอายากลุ่มนี้ค่ะมารักษาโรคของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือช็อกโกแลตซิสได้นะคะเพราะยากลุ่มนี้ป้องกันการตกไข่ค่ะก็คือทำให้อาการปวดท้องประจำเดือนอาการของช็อกโกแลตซิสหรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยดีขึ้นได้ด้วยการใช้ยา Hormone กลุ่มนี้ด้วย ถัดมานะคะก็คือการคุมกำเนิดที่ไม่ใช้ Hormone ค่ะแต่ใช้อุปกรณ์นั่นก็คือการใส่ถุงยางอนามัยนะคะการใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยมีข้อดีมากกว่าวิธีอื่นๆเลยคือป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ค่ะแต่ข้อเสียก็คือเราจะใช้มันถูกวิธีไหมและเราจะใช้มันทุกครั้งที่เรามีเพศสัมพันธ์หรือเปล่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะที่จะทำให้โอกาสความผิดพลาดจากการคุมกำเนิดเนี่ยเป็นศูนย์หรือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะที่หมอจะพูดถึงคือการคุมตามธรรมชาตินะคะการคุมตามธรรมชาติเนี่ยเป็นวิธีที่หมอกังวลมากเลยเพราะมันอาจจะไม่ได้ป้องกันได้ดีมากนะคะเช่นการหลั่งภายนอกเนี่ยมันไม่ได้มีงานวิจัยรับรองนะคะว่าการหลั่งภายนอกจะป้องกันการคุมกำเนิดได้จริงๆค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการนับวันปลอดภัยค่ะโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะผู้หญิงที่มีรอบการตกไข่ค่อนข้างคงที่หรือมีประจำเดือนมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้ารอบประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยมาทุกยี่สิบแปดวันนะคะเราก็จะมองว่าผู้หญิงคนนี้จะมีการตกไข่ในช่วงวันที่สิบสี่ค่ะเช่นถ้าประจำเดือนเรามาวันที่หนึ่งนะคะแล้วมาอีกทีวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราก็มองว่าเราน่าจะตกไข่ช่วงวันที่สิบสี่ ดังนั้นถ้าเราจะคุมโดยการนับวันปลอดภัยอะค่ะเราก็ต้องมามองก่อนว่าอสุจิเนี่ยค่ะจะมีชีวิตอยู่ในโพรงมดลูกของเราได้เนี่ยประมาณ สามถึงห้า วันส่วนไข่นะคะถ้าตกแล้วเนี่ยจะอยู่ในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันถ้ารอบการตกไข่ของเราวันที่สิบสี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นการมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างปลอดภัยอะค่ะก็ไม่ควรจะมีในช่วงวันที่สิบสี่นะคะก็คือควรจะมีในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะคะหรือมีจากหลังวันที่สิบสี่ไปแล้วห้าวันเลยค่ะก็คือสิบเก้าเป็นต้นไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการคุมกำเนิดแต่ละวิธีนะคะก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลเลยค่ะว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนเราต้องการจะคุมสั้นคุมยาวเราต้องการจะคุมชนิดที่เอา Hormone มาใช้เพื่อช่วยรักษาเรื่องอื่นๆเช่นปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมามากหรืออยากให้ผิวพรรณเราดีขึ้นหรือเราคุมกำเนิดเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะอันนี้ต้องค่อยๆใช้ความคิดและก็อย่าลืมนะคะทุกวิธีมีทั้งข้อดีข้อเสียและก็ข้อจำกัดนะคะต้องดูให้เหมาะสมกับตัวของเราด้วยค่ะ วันนี้หมอมรกตสุวรรณวณิช ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนจบนะคะแล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อความรู้เกี่ยวกับสตรีนรีเวชค่ะแล้วเจอกัน